สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน ในวันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของ การขุดหลุมเพื่อปลูกฝรั่งว่าเราจะขุดแบบไหนดี กว้างลึกเท่าไหร่ดีสำหรับการปลูกฝรั่ง ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ว่าเรา จะขุด ลึกขุดกว้างขนาดไหนครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับกิ่งตอนฝรั่งนะครับว่าผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับว่า ในขนาดความลึก ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 30 เซนสำหรับกิ่งตอนของฝรั่งความกว้างก็ประมาณ 50คูณ50 หรือ 60 เซนประมาณนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ากิ่งตอนให้ขุดกว้างไว้ เนื่องจากว่ากิ่งตอนเป็นกิ่งที่ไม่มีรากแก้ว ซึ่งเป็นรากที่หยั่งลึกลงด้านตรงครับมีแต่รากฝอยซึ่งเป็นรากที่ออกด้านข้างดังนั้น ในการที่เราขุดหลุมกว้างขึ้นขนาด 50คูณ50 หรือ 50คูณ60 เซนเนี่ยแล้วก็ลึกประมาณไม่เกิน 30 เซนก็จะทำให้ กิ่งตอนของฝรั่งนั้นเติบโตได้ดีแผ่ออกไปด้านข้างได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง รากของฝรั่งเนี่ยจะแผ่ออกไปด้านข้าง ซึ่งเป็นรากฝอยนี้ครับก็จะทำให้มีพื้นที่ในการที่จะ กระจายของรากได้ดีมากขึ้น ซึ่งสำหรับกิ่งตอนฝรั่งนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นดินร่วนซุย ดินทรายหรือดินร่วนปนทรายนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ขุดหลุมกว้างประมาณนี้ แต่ว่าถ้าท่านใดขี้เกียจอาจจะขุดหลุมเพื่อปลูก ฝรั่งซึ่งเป็นกิ่งตอนนี้ก็ประมาณสัก30คูณ30 ลึกประมาณสัก 20 เซนหรือไม่เกิน30 เซนประมาณนี้ อันนี้ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า ในการขุดหลุมซึ่งเป็นกิ่งตอนนี้อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วว่า ถ้าขุดหลุมด้านกว้างเพิ่มมากขึ้นนี่ก็จะทำให้ รากของฝรั่งนี่แผ่ออกด้านข้างได้มากขึ้น เพราะว่ากิ่งตอนนี้ไม่มีรากแก้วซึ่งเป็นรากซึ่งจะหยั่งลงด้านลึกนะครับ มีแต่รากที่ออกด้านข้าง ซึ่งเป็นรากฝอยนี่ครับถ้าเราขุดกว้างโดยเฉพาะดินที่เป็นดินเหนียวเนี่ยก็จะทำให้รากของเขานี่แผ่ออกมาด้านข้างได้ดี การเจริญเติบโตก็จะดีขึ้น ถ้าเป็นดินร่วนปนทราย ดินร่วนหรือดินทรายเลยนี่ครับเราอาจจะขุดหลุมให้กว้าง น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าพวกดินทราย ดินร่วนปนทรายหรือดินทรายนี่ดินพวกนี้จะไม่ค่อยแน่นครับ เวลา ดินที่แห้งมาเนี่ยก็จะมีพื้นที่สำหรับรากที่จะชอนไชแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม จึงไม่ต้องขุดหลุมกว้างถึง 50คูณ50 หรือ 60 เซนก็ได้สำหรับดินที่เป็นดินทราย ดินร่วนซุย หรือดิน ร่วนปนทรายพวกนี้ครับเพราะว่าดินพวกนี้จะไม่แน่นทำให้รากของเขาเนี่ยสามารถที่จะแตกรากแล้วก็เจริญเติบโตชอนไชไปในดินได้ดีกว่า ดินที่เป็นดินเหนียวนะครับสำหรับดินที่เป็นดินเหนียวนี่ผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับว่าดินที่เป็นดินเหนียวหรือเป็นดินที่ อุ้มน้ำเนี่ย ซึ่งดินพวกนี้นะครับเวลาที่เราปลูกฝรั่งไม่ว่าจะเป็นกิ่งตอนหรือกิ่งเสียบยอดกิ่ง ต้นทาบกิ่งก็ตามนี่ดินเหนียวนี่ผมแนะนำให้ขุดอย่างน้อยก็คือ50คูณ50 หรือ 50คูณ60 เซนหรือกว้างกว่านั้นก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า ดินที่เป็นดินเหนียวนี่มีความเหนียวอยู่ในตัว แล้วก็เป็นดินที่มีการอุ้มน้ำได้ดีนะครับ ซึ่งดินพวกนี้นะครับเวลาที่เขาแห้งมาเนี่ยก็จะมีอัตราความหนาแน่นของดินนี่มากทำให้เวลาที่รับน้ำมากๆ หรือว่า เวลาที่แห้งมากๆนี่ดินพวกนี้ก็จะเหนียวมากเวลามีน้ำเยอะ แล้วก็จะอุ้มน้ำมาก เวลาที่ดินเหนียวแห้งเนี่ยก็จะมีหน้าดินที่แข็งหรือก็เป็นเนื้อดินที่แข็งทำให้รากของเขานี่ ชอนชัยออกไปได้ยากนะครับในพวกที่เป็นดินเหนียวหรือว่าดินที่เป็นดินดานดินที่มีสภาพ พื้นที่แข็งเนี่ยนะครับก็เป็นดินที่มีสภาพอัดแน่นเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ขุดหลุมที่มีความกว้าง มากกว่า50x 50ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนด้านลึกนั้นก็ประมาณไม่เกิน50เซนก็พอสำหรับ กิ่งที่เป็นกิ่งตอนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราขุดหลุมแคบ ในดินที่เป็นดินเหนียวหรือดินที่มีอัตราความหนาแน่นของเนื้อดินนี่สูงนี่ครับก็จะทำให้รากของเขานี่แผ่ออกมาด้านข้างได้น้อยการเจริญเติบโตก็ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับดินที่เป็นดินเหนียวหรือดินที่อุ้มน้ำได้ดีนี่ผมก็แนะนำว่าก่อนที่เราจะปลูกเช่นปลูกฝรั่งหรือปลูกพืชอย่างอื่นก็ตามนี่ให้หาพวก ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาคลุกเคล้าเพื่อรองก้นหลุมก่อนหรือไม่ก็ขุดหลุมไว้แล้วก็เอาพวกเศษวัสดุอินทรีย์ต่างๆนี้หมักไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะปลูกสักเดือน2เดือนอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ดินในหลุมนั้นร่วนซุยแล้วก็เวลาที่เราจะปลูกฝรั่งนี้รากของเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่นำมาแนะนำพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เพื่อนร่วม อาชีพทุกท่านนะครับนอกจากกิ่งตอนแล้วเราก็จะมาดูว่าต้นที่เป็นต้นเสียบยอดกับต้นที่เป็นต้นทาบกิ่งเนี่ยเราจะขุดหลุมประมาณไหนดีนะครับสำหรับต้นที่เป็นต้นเสียบยอดแล้วก็ต้นทาบกิ่งเนี่ยแต่ละท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าใช้ต้นตอเพาะเมล็ดในการที่จะ เสียบยอดหรือว่าทาบกิ่งออกมาเนี่ยต้นตอพวกนี้มีทั้งรากฝอยแล้วก็รากแก้ว รากแก้วนี่เป็นรากที่หยั่งลงด้านลึกของต้นไม้นะครับซึ่งในการขุดหลุมเนี่ย ผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับว่าในการขุดหลุมเราอาจจะขุดหลุมลึกกว่า30เซนก็ได้เนื่องจากว่ามีรากแก้วที่จะหยั่งลงด้านลึก จึงทำให้เวลาเราขุดหลุมนี้อาจจะขุดหลุมลึกกว่า30เซนก็ได้ก็จะเป็นการดีเนื่องจากว่า รากแก้วพวกนี้จะชอนชัยลงในแนวดิ่งนะครับถ้าเราขุดหลุมลึกเกิน30เซนก็จะทำให้อัตราการชอนชัยลงไปในแนวดิ่งของรากแก้วนี่ ชอนชัยได้ดีก็จะทำให้เวลาต้นเติบโตนี้ต้นไม่ค่อยล้มง่ายเนื่องจากว่ารากแก้วของเขานี่หยั่งลงได้ลึกก็จะทำให้การยึดติดของพื้นดินระหว่างต้นไม้กับพื้นดินเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็มีความต้นไม้ก็จะมีความแข็งแรงครับเนื่องจากว่า รากแก้วของเขาสามารถหยั่งลงด้านลึกได้เป็นอย่างดีสำหรับความกว้าง ของหลุมนะครับผมก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าสำหรับความกว้างของหลุมนี้ก็เหมือนกิ่งตอนนะครับถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ มีความกว้างของหลุมเนี่ยมากกว่า50x 50ครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ใช้พวกวัสดุ เศษหญ้าเศษฟางข้าวต่างๆนี่หมักไว้ก่อนสักเดือน2เดือนนะให้เขาเปื่อยยุ่ยก่อนพวกนี้ครับก็ค่อยนำต้นฝรั่งไปปลูกหรือว่าถ้ารีบจริงๆถ้าเป็นพวกดินเหนียวหรือดินที่มีการอุ้มน้ำได้ดีนะครับน้ำไม่ค่อยระบายเนี่ยก็ใช้พวกไดโลไมต์หรือว่าวัสดุปรับปรุงดินต่างๆเนี่ยรองก้นหลุมก่อนนะครับแต่ไม่ต้องรองเยอะนะครับเพราะว่าพวกนี้ก็จะทำให้ดินภายในหลุมเนี่ยร่วนซุยเวลาเราปลูกเนี่ยรากฝอยก็จะแผ่ด้านข้างได้ดีรากแก้วก็จะหยั่งลงด้านลึกได้ดีครับ สำหรับดินที่เป็นดินร่วนปนทราย ดินร่วนซุย ดินทรายโดยแท้เนี่ยครับ ท่านใดที่ปลูกกิ่งเสียบยอดหรือกิ่งตอนเนี่ยก็สามารถที่จะขุดหลุมกว้างเท่าที่ต้องการได้เลย หรือว่าขุดหลุม แคบน้อยกว่า50คูณ50เซนก็ได้นะครับ หรือว่าขุดหลุมน้อยกว่า50คูณ50เซนก็ได้ เนื่องจากว่าดินที่เป็นดินร่วนซุย ดินทราย หรือว่าเป็นดินร่วนซุยเนื่องจากว่าดินที่เป็นดินร่วนซุย ดินร่วนปนทรายหรือดินทรายไปเลยเนี่ยครับดินพวกนี้จะเป็นดินที่ไม่ค่อยแน่นทำให้รากของฝรั่งสามารถชอนไชได้ดี ไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนฤดูแล้งนะครับหรือในช่วงที่ ดินแห้งก็ตามเนี่ยดินพวกนี้ก็จะมี ความโปร่งในตัวแล้วก็ทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี รากของเขาก็สามารถที่จะชอนไชไปในดินได้ดี มากกว่าดินที่เป็นดินเหนียว หรือดินที่เป็นเนื้อดินที่อัดกันแน่น แล้วก็อุ้มน้ำไว้นี่ดินพวกนี้นะครับก็จะรากก็จะชอนไชได้ดีกว่าพวกดินเหนียวสำหรับการปลูกของพวก ต้นเสียบยอดกับต้นทาบกิ่งนี้ท่านก็สามารถที่จะรองก้นหลุมได้ด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรก็แล้วแต่นะครับยกเว้นปุ๋ยเคมีผมไม่แนะนำนะครับบางท่านก็อาจจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอันนี้ก็แล้วแต่แต่ก็ใช้ในอัตราที่ไม่เยอะแต่ที่ปลอดภัยก็คือใช้พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักพวกนี้จะปลอดภัยมากกว่าสำหรับการรองก้นหลุมในการที่จะปลูกฝรั่งครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรในวันนี้ในเรื่องของการขุดหลุมเพื่อปลูกฝรั่งครับว่าจะขุดหลุมกว้างยาวขนาดไหนถึงจะเหมาะในการที่จะปลูกก็มีแนวทางไว้ 2 รูปแบบก็คือรูปแบบของการขุดหลุมเพื่อปลูกกิ่งตอนในดินเหนียวดินร่วนปนทรายดินร่วนแล้วก็ดินทรายล้วนนะครับแล้วก็การขุดหลุมปลูกดินที่เป็นต้นเสียบยอดกิ่งทาบพวกนี้นะครับก็จะมีแนวทางที่แตกต่างกันไปนิดนึงครับก็สามารถที่จะปรับใช้ได้ตามแต่ละพื้นที่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ